กระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าต่างประเทศจัดสัมมนา Mission to Win for the Game Changer เสริมศักยภาพผู้ประกอบการไทยรับมือความผันผวนการค้าโลก มีผู้เข้าร่วมกว่า ห้าร้อย คน รัฐมนตรีพาณิชย์ชี้เศรษฐกิจโลกไม่แน่นอน ส่งออกไทยเสี่ยงชะลอเร่งดึงลงทุนจริงในประเทศ พร้อมอำนวยความสะดวกกฎระเบียบ ย้ำยุทธศาสตร์เชื่อมอาเซียน ผลักดันเศรษฐกิจดิจิทัล ใช้ เอ ไอ ยกระดับทักษะแรงงาน เดินหน้านโยบาย หก ด้าน ทั้งขยายตลาด เอฟ ที เอ ปกป้องอุตสาหกรรมไทย แก้ปัญหานำเข้าสินค้าทะลัก ควบคู่ปราบนอมินี และผลักดันการค้าอย่างยั่งยืน เพื่อให้ไทยเป็นส่วนสำคัญในห่วงโซ่อุปทานโลก
ค่ะก็วันนี้นะคะทุกท่านก็คงได้เห็นแล้วนะคะว่าโลกเปลี่ยนแปลงไปรุนแรงแค่ไหนนะคะแล้วก็ทุกๆวันเราก็จะได้มีพบข่าวสารใหม่ๆกันอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ประเทศไทยหรือก็ประเทศอื่นๆทั่วโลกเนี่ยได้ ได้รับผลกระทบกันมากๆในปัจจุบันก็คือมีมาตรการทางการค้านะคะที่เรียกว่าหลากหลายมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีมาตรการที่แข่งขันกันรุนแรงมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะวันนี้นะคะก็กรมการค้าต่างประเทศนะคะกระทรวงพาณิชย์นะคะเราก็ได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านสุปจีสุธรรมพันธ์นะคะท่านก็ได้ให้เกียรติมาเป็น keynote speaker นะคะมากล่าวปาฐกถาพิเศษแล้วก็มาให้ความรู้ข้อมูลรวมไปจนถึงอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนะคะจากดาวอสเลยนะคะว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยบริบทโลกมันเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็ประเทศไทยเองนะคะผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องปรับตัวอย่างไรปรับเปลี่ยนอย่างไรนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะกรมการค้าต่างประเทศเราค่ะมีภารกิจหลักๆเลยนะคะในการที่จะช่วยผู้ประกอบการทุกท่านนะคะให้ก้าวข้ามผ่านนะคะ บริบทโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงสูงเหล่านี้นะคะผ่านมาตรการทางการค้าต่างๆนะคะทั้ง เอ ดี นะคะ Anti Dumping นะคะ เอ ซี นะคะ Anti Circumvention นะคะ ซี วี ดี นะคะ Countervailing Duty แล้วก็ Safeguard นะคะที่เป็นการปกป้อง ขีดความสามารถทางการแข่งขันของประเทศไทยให้ประเทศไทยสามารถแข่งขันได้อย่างเป็นธรรมค่ะค่ะก็ส่งผลกระทบโดยตรงทั้งโดยตรงแล้วก็โดยอ้อมกับประเทศไทยอย่างรุนแรงนะคะจริงๆทุกประเทศทั่วโลกเนี่ยได้รับผลกระทบโดยตรงด้วยกันทั้งนั้นนะคะจะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าผู้นำที่ได้เดินทางไปที่ดาวอสนะคะในงาน ดับเบิลยู อี เอฟ นะคะ World Economic Forum นะคะทุกๆท่านนะคะก็ได้กล่าวเหมือนกันหมดว่าวันนี้โลกเปลี่ยนไปแล้วนะคะโลกไม่เหมือนเดิมเรา มีการเป็น fragmentation มากยิ่งขึ้นหมายถึงว่าโลกมันค่อนข้างที่จะแตกออกเป็นกลุ่มก้อนนะคะแล้วก็ไม่ได้ สามารถที่จะสามารถทำการค้ากันได้อย่างเหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยเราต้องหาจุดยืนของเราให้เจอค่ะเราต้องปรับตัวของเราให้เข้มแข็งให้ได้แล้วก็มาตรการการกีดกันทางการค้าที่เกิดใหม่ๆในปัจจุบันประเทศที่ประเทศเป็นประเทศมหาอำนาจก็กลับมาใช้อำนาจเหล่านั้นเนี่ยกับประเทศที่เป็นประเทศกลางๆหรือว่าประเทศเล็กอย่างพวกเราเนี่ยเพิ่มมากเติมเพิ่มเติมมากขึ้นอย่างมากทีเดียวเลยนะคะประเทศไทยเราจะปรับยังไงถ้า ขีดความสามารถในการแข่งขันเรายังเป็นเช่นนี้ เราอาจจะถูกลืมไปในโลกในใบนี้เลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรการใดๆนะคะที่เรายังแก้ไขได้ เรายังแข่งขันได้ ต้องรีบเอ่อเรียนรู้ให้เร็วค่ะ แล้วเราก็วันนี้ก็เลยถึงเป็นที่มาของการสัมมนาวันนี้ แล้วเราก็จะเอาผู้เชี่ยวชาญมาเอ่อมาให้ความรู้ แล้วก็มาให้ความเอ่อคำปรึกษาโดยเฉพาะเลยค่ะเอ่อยกตัวอย่างเช่นนะคะ ประเทศที่ใช้มาตรการเยอะๆนะคะ ทั้งโลกเลยนะคะ ก็คือประเทศอินเดีย แล้วก็ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะเอ่อสหภาพยุโรปนะคะ แล้วก็ ยู เค แต่ว่าประเทศอินเดียเป็นประเทศที่ใช้มาตรการกับไทยค่อนข้างมากนะคะ บ่ายวันนี้นะคะก็จะมีเอ่อผู้เชี่ยวชาญนะคะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้เอ่อทำยังไงจะทำให้เราก้าวข้ามผ่านมาตรการที่อินเดียใช้กับเราเนี่ยนะคะได้อย่างถูกต้องแล้วก็เป็นธรรมที่สุดค่ะ
แล้วกรมการค้ามีแนวทางการช่วยผู้ประกอบการยังไงคะ
กรมการค้าต่างประเทศนะคะ นอกเหนือจากมาตรการต่างๆนะคะที่เรากำกับดูแลนะคะเอ่อเราให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถแข่งขันได้แล้วเนี่ยนะคะเอ่อทำให้สามารถทำการค้าได้อย่างโปร่งใสและเป็นธรรมแล้วเนี่ยนะคะกรมการค้าต่างประเทศเรายังมีอีกภารกิจหนึ่งที่สำคัญค่ะ ก็คือมีหน้าที่เป็น Trade Facilitator นะคะอำนวยความสะดวกให้พวกท่านทุกท่านเนี่ยค่ะสามารถทำการค้าได้อย่างเอ่อมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ ทุกๆระบบที่เราสร้างมานะคะเอ่อเราใช้เอ่อระบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ตั้งแต่ระบบ Smart ซี โอ นะคะ ซึ่ง Certificate of Origin หรือว่าใบ ซี โอ เป็นหนังสือรับรองถิ่นกำเนิดสินค้าเนี่ย ตอนนี้แทบจะเป็นเรียกได้ว่าพาสปอร์ตสินค้าของทุกๆท่านเนี่ยนะคะ ในการส่งออกเลยทีเดียวนะคะเอ่อการส่งออกนำเข้ากับหันกลับมาดูที่ถิ่นกำเนิดเป็นสำคัญกันอย่างมากนะคะ เพราะนั่นคือจุดสำคัญที่จะเป็นจุดตัดว่าเราเนี่ยได้ถิ่นกำเนิดและเราเนี่ยสามารถใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีเนี่ยกับประเทศคู่ค้าของเราได้จริงหรือไม่นะคะ แล้วก็การที่เราจะมี local content ที่สมบูรณ์ได้สมบูรณ์แบบได้เนี่ยนะคะ เราต้องใช้ใบ ซี โอ นี่แหละเป็นเอกสารหลักฐานในการที่จะไปชี้แจงนะคะ กรมการค้าต่างประเทศเราพัฒนาระบบค่ะ แล้วก็เราพยายามให้ความรู้ค่ะ แล้วก็เชื่อมโยงกับกระทรวงแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ เพื่อที่ทำให้ผู้ประกอบการนะคะที่จะต้องมาใช้ระบบต่างๆเหล่านี้นะคะ สามารถขอออก ซี โอ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็เพื่อที่จะพัฒนาทุกๆท่านให้ความรู้ด้วยว่าท่านต้องมี local content ในประเทศให้มากขึ้น แล้วก็ไม่โดนสวมสิทธิ์ถิ่นกำเนิดจากประเทศอื่นๆค่ะ แล้วเราจะมีขีดความสามารถในการแข่งขันที่เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับสินค้าเกษตรหลักๆนะคะที่ประเทศไทยเราทำอยู่นะคะ แล้วก็กรมการค้าต่างประเทศเป็นผู้ดูแลโดยตรงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าข้าวนะคะ สินค้ามันสำปะหลังนะคะ แล้วก็สินค้าเกษตรนวัตกรรมนะคะหลากหลายสินค้ามีตลาดของแต่ละตลาดไม่เหมือนกันนะคะ แต่อย่างข้าวนะคะ ก็อย่างที่เรียนค่ะว่าข้าวเนี่ยมีมีกลุ่มลูกค้าที่แตกต่างกันเช่นกัน แต่ข้าวที่เราทำผลิตได้อย่างดี แล้วก็มีมูลค่าสูงนะคะ เราจะพยายามมุ่งไปยังตลาดนั้นก่อนค่ะ ยกตัวอย่างเช่นข้าวหอมมะลินะคะ ต้องรักษาตลาดเดิมนั้นให้ให้แน่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดสหรัฐอเมริกา ตลาดฮ่องกง หรือตลาดแคนาดา แล้วก็ตลาดยุโรปค่ะ แล้วก็ยังมีข้าวคุณภาพสูงนะคะ พวกข้าวสีนะคะ ข้าวผลิตภัณฑ์ที่เป็นข้าวออร์แกนิกนะคะ อันนี้ตลาดสหภาพยุโรปนะคะ ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ แล้วก็ ตลาดที่เป็นรายได้สูงนะคะจะเป็นตลาดหลักของเราค่ะส่วนข้าวที่เป็นข้าวหลักๆนะคะที่เป็นข้าวขาวนะคะแล้วก็ข้าวนึ่งนะคะตลาดแอฟริกาใต้นะคะแล้วก็ตลาด Middle East นะคะก็เป็นตลาดที่เราพยายามที่จะเจาะให้ได้มากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับสินค้ามันสำปะหลังนะคะก็เป็นสินค้าที่เป็นสินค้าเรียกว่าเป็นหนึ่งใน เส้นทางหลักของเกษตรกรไทยนะคะก็มันสำปะหลังไทยตอนนี้เราจะขายเฉพาะแค่มันหัวมันสดแล้วก็มันเส้นไม่ได้แล้วนะคะตอนนี้เราก็พยายามทำเป็นมันอัดเม็ดนะคะแล้วก็ขายไปในอุตสาหกรรมใหม่ๆยกตัวอย่างเช่นที่ท่านรัฐมนตรีได้กล่าวไปนะคะว่าเราก็ผลิตผลิตออกมาเป็นมันอัดเม็ดเพื่อเข้าไปสู่อุตสาหกรรมอาหารสัตว์นะคะซึ่งเราก็ได้ไปเปิดตลาดนะคะที่ซาอุดิอาระเบียสำเร็จไปเป็น ตลาดแรกในทวีปแอฟริกาทวีป Middle East นะคะแล้วก็เรากำลังคุยอยู่กับทาง ยู เอ อี อยู่ค่ะค่ะ จริงๆต้องบอกว่า เอส เอ็ม อี รุ่นใหม่นะคะมีเก่งมากนะคะ เอส เอ็ม อี ไทยให้กำลังใจจริงๆนะคะแล้วก็เป็นคนรุ่นใหม่ด้วยนะคะอยากจะขออย่างนี้ค่ะ เอส เอ็ม อี ค่ะหนึ่งค่ะต้องอัปเดตความรู้ของคุณให้แน่นให้ตรงให้แม่นนะคะแล้วก็ขอให้หาความรู้จากแหล่งที่เชื่อถือได้นะคะเพราะว่าตอนนี้ความรู้มันมีเยอะจริงแต่ว่าคุณต้องดูจากแหล่งที่มีความน่าเชื่อถือเพื่อที่ทำให้คุณมีความรู้ที่ถูกต้องแล้วก็แม่นยำที่สุดเพราะความรู้ที่ถูกต้องจะทำให้คุณสามารถวางแผนการตลาดหรือวางแผนการบริหารจัดการ องค์กรของคุณได้อย่างถูกต้องนะคะเพราะว่าตอนนี้ information มันมีเยอะจริงแต่มันก็มี information ที่อาจจะทำให้เราเข้าใจผิดแล้วก็ทำอาจจะทำให้เราวางแผนผิดไปก็ได้นะคะนี่คือเรื่องที่หนึ่งค่ะคือเรื่องข้อมูลคุณต้องอัปเดตความรู้ให้ทันเรื่องที่สองค่ะก็คือเรื่องที่คุณต้องต้องปรับตัวให้ทันกับเทรนด์ใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะคะ วันนี้เราอาจจะไม่ได้เป็นผู้ผลิตที่เก่งที่สุดอีกต่อไปแล้วแต่ทำยังไงเราจะทำให้นวัตกรรมที่มีอยู่ในตลาดเนี่ยมาเสริมกับสิ่งที่เรามีอยู่ในประเทศประเทศไทยเป็นประเทศที่มีเกษตรกรรมที่ดีมากประเทศไทยเป็นประเทศที่สามารถผลิตขั้นกลางได้ดีมากทำยังไง เอส เอ็ม อี ถึงจะใช้จุดแข็งตรงนี้ของเรานะคะให้ได้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดตรงนี้อยากจะให้กำลังใจ เอส เอ็ม อี แล้วก็เรื่องที่สามค่ะอยากจะให้ เอส เอ็ม อี นะคะมาใช้ ระบบของภาครัฐนะคะให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดมีอะไรที่จะสามารถภาครัฐสามารถเอื้ออำนวยความสะดวกให้ได้นะคะก็ขอให้มาใช้คำปรึกษากับภาครัฐได้โดยตรงนะคะแล้วก็โดยกรมการค้าต่างประเทศนะคะเราสามารถให้บริการกับทุกท่านได้ตลอดเวลานะคะโทรมาได้ที่หนึ่งสามแปดห้านะคะแล้วก็เข้ามาดูข้อมูลก่อนได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอฟ ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช แล้วก็แม้แต่วันนี้นะคะถึงแม้จะเป็นเรื่องที่ยากนะคะเรื่องมาตรการการค้าเป็นเรื่องที่จะต้องหาความรู้มากมายเนี่ยนะคะเราก็พร้อมที่จะให้ ข้อมูลตลอดเวลาวันนี้ก็มีคลินิกในงานด้วยค่ะ